ทุกวันเขาก็ฟังใช่ไหมเมื่อเขาฟังเขาก็คิดตามเขาคิดตามแล้วเฮ้ยเออว่ะเป็นเหตุเป็นผลเว้ยโอ้คำสอนพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้เหรอพอเวลามันเป็นเหตุเป็นผลพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะเริ่มแบบเฮ้ยขอเข้ามาศึกษาหน่อยดิวะมันก็จะเริ่มตามดูคลิปวิดีโอตามดูไลฟ์สดทุกวันนี้เข้ามานั่งใกล้แล้วพอเข้ามานั่งใกล้เขาก็ตั้งใจฟังทุกวันอย่างเงี้ยสวดลงฟังแล้วพอเวลาฟังปุ๊บเขาก็เริ่มพิจารณาใคร่ครวญตามเริ่มเข้าใจตามหลักธรรมหลักเกณฑ์หลักการได้เกิดอะไรขึ้นเขาก็นำไปปฏิบัติตามเขาก็เห็นผลจากการกระทำที่เขาปฏิบัติตามหลักคำสอนนี้ชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะฉะนั้นเราจะศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้คืออะไรเราต้องได้ยินได้ฟังก่อนฟังเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยใช่ป่าวะเฮ้ยหรือไม่ใช่ถ้าใช่อ่ะเดินเข้าไปหาเลยถ้าฟังแล้วขัดแย้งกันอย่าไปฟังทิ้งนั่นนี่ดีกว่าว่าไปฟังอย่างอื่นดีกว่าอย่างนี้
ค่ะ อาจารย์คะอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะเรียนจบครูนะ ฉันเป็นครูมาตลอดชีวิต ภูมิใจกับคำว่าครูยิ่ง ใครๆเรียกอาจารย์เรียกครูยิ่งศักดิ์ภาคภูมิใจในวิชาชีพอยากถามอาจารย์เบียร์หน่อยสิคะเด็กๆสมัยใหม่อ่ะเขาไม่มีการสอนไม่มีการปลูกฝังเกี่ยวกับหลักการของพุทธศาสนาเด็กสมัยใหม่บางทีพอเขาได้ยินบาตรเขายังไม่อยากใส่ทอดกฐินเขายังไม่รู้จักแล้วเขาไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงคะอาจารย์เบียร์เด็กสมัยใหม่ไม่มีธรรมะในใจเลยอะค่ะ
อืม ก็นั่นน่ะมันไม่มีใครสอนไงคือปัญหาคือในโลกปัจจุบันเราเนี่ยการเรียนการสอนหลักธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในหนังสือมันเข้าไปอยู่ในตำรามันอยู่เข้าไปในหลักสูตรของการเรียน ปัญหาคือครูคนที่สอนในหลักพุทธศาสนาก็ยังไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนพุทธเจ้ายังไม่เข้าใจหลักคำสอนพุทธเจ้าแต่เข้าใจตามหลักตำราโดยอาศัยการท่องจำเพื่อนำไปสู่การสอบเท่านั้นเองแต่ไม่ได้มีคุณธรรมจริยธรรมจริงตามหลักคำสอนนั้นดังนั้นผู้สอนไม่มีความเข้าใจในหลักคำสอนผู้ปฏิบัติก็ยิ่งไม่เข้าใจตามหลักคำสอนนั้นด้วยเพราะผู้สอนยังไม่เข้าใจจะไปถ่ายทอดบอกสอนให้ใครเข้าใจได้ยังไงดังนั้นในโลกเราปัจจุบันเนี่ยมันควรจะต้องอะไรควรจะต้องมีคนรู้ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคนที่ควรรู้คือใครควรเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วช่วยกันเนี่ยถ่ายทอดบอกสอนหลักธรรมนี้ให้กับใครให้กับครูอาจารย์อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยเป็นครูแล้วก็ไปเรียนรู้จากธรรมะพุทธเจ้าจากใครจากพระภิกษุที่วัดเพราะเราเป็นผู้ใหญ่เพียงพอแล้วไงเราจะเข้าวัดเข้าวาอารามไปฟังธรรมพิจารณาใคร่ครวญตามได้เราได้ยินได้ฟังเกิดความเข้าใจเราก็ในฐานะของการเป็นครูเราก็เอามาบอกสอนลูกศิษย์ของเราที่อยู่ในโรงเรียนให้เขาได้ยินได้ฟังตามสิ่งที่เราเนี่ยได้ยินได้ฟังนะฉะนั้น
อืม
ในหลักศาสนาพุทธเนี่ยถ้าอยากจะเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าไปเป็นเหตุเป็นผลในการสอนให้นักเรียนเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักของพุทธศาสนาเนี่ยวิธีการคืออะไรเอาครูเนี่ยแหละไปนั่งฟังธรรมเอาครูเนี่ยแหละไปนั่งปฏิบัติธรรมและครูที่สอนวิชาพุทธศาสนาเนี่ยควรจะเป็นครูที่อะไรควรจะเป็นครูที่ศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะอะไรเขาจะได้ไปปฏิบัติตามไปทดลองด้วยตัวเขาเองเมื่อเขาทดลองด้วยตัวเขาเองแล้วเขาเกิดศรัทธาเขา inner กับคำสอนพระพุทธเจ้าเขาเข้ากันได้ดีกับคำสอนพระพุทธเจ้าเมื่อเขาเข้าใจตรงนี้ได้เขาก็จะได้มาสอนลูกศิษย์เขาด้วยความเมตตาสงสารต่อลูกศิษย์ของเขาว่าเฮ้ยเขาต้องมีคุณธรรมจริยธรรมแบบนี้นะเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างนี้นะเขาต้องดูแลแม่พ่อของเขาอย่างนี้นะเขาต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูกต่อหน้าที่ของความเป็นแม่พ่อนะเขาต้องพูดจาแบบไหนกับพ่อแม่ต้องรู้จักฐานะหน้าที่การงานของตนในทิศทั้งหกอย่างพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องทิศทั้งหกคือฐานะของความเป็นสามีภรรยา เราความเป็นบุตรธิดาในความเป็นครูเป็นอาจารย์ในความเป็นอะไรก็แล้วแต่หน้าที่ในที่ทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทำหน้าที่ต่อกันเนี่ยควรทำหน้าที่ต่อกันยังไงถ้าครูสามารถอบรมสั่งสอนแบบนี้แก่ตัวเองได้แล้วแล้วเอาไปบอกสอนแก่ลูกศิษย์ด้วยโอ้มันจะเลิศเลอ perfect มากเนี่ยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือถ่ายทอดกันแบบนี้อืม
ค่ะ ค่ะอาจารย์อาจารย์เบียร์คะเร่งถามหน่อยสิคะวิธีการสอนศาสนาอันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าต้องเป็นพุทธศาสนานะ ผู้สอนต้องเป็นผู้ที่รู้จริงมีหลักและมีวิธีการพูดเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจคือพูดง่ายๆต้องมีการสื่อสารที่ดีเรื่องสงสัยค่ะอาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้บวชเหลืองนะคะแต่อาจารย์เบียร์สามารถเอาหลักคำสอนของพุทธศาสนามาอธิบายเป็นฉากฉากฉากจนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าเข้าใจจริงโดยไม่ต้องมีภาษาบาลีสันสกฤตหรืออะไรไม่ต้องมาส่งมาสวดอันนี้มันคือสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์มองว่าอาจารย์เบียร์แตกต่างจากคนอื่นๆมากเลยทำยังไงจะให้ทุกคนเข้าใจแบบอาจารย์เบียร์และสามารถถ่ายทอดได้อย่างนี้คะ
อืม อืม วิธีการคือเราต้องศึกษา ศึกษาเสร็จแล้วนำการศึกษานั้นไปปฏิบัติตาม การศึกษาเฉยๆเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เรียนวิธีการทำอาหารมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ปัญหาคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ลงมือกระทำอาหารเองแค่เรียนอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำมันก็จะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าอาหารรสเนี่ยจะอร่อยยังไงจะดัดแปลงให้มันอร่อยยิ่งขึ้นไปได้ไหมหรือจะอร่อยเกินกว่านี้ได้ไหมหรือจะดัดแปลงให้เป็นเมนูใหม่ได้หรือเปล่านี่เรียกว่าเรียนมาแต่ไม่ปฏิบัติตามไม่นำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เกิดประโยชน์กับตนเองถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เรียนแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ปฏิบัติตามแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ทดลองอาหารทุกอย่างจนมีเมนูพิเศษของตัวเองพิเศษในการที่จะขายอะไรออกไปให้เหนือกว่าคนอื่นเขานี่เรียกว่าปฏิบัติแล้วศึกษาแล้วนำมาปฏิบัติปฏิบัติแล้วได้รับผลของการกระทำนั้นประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองดังนั้นการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคืออะไรเริ่มต้นจากการศึกษาพระพุทธเจ้าเรียกการศึกษาว่าปริยัติปริยัติเนี่ยคือการลงมือไปศึกษาจริงเรียนรู้พระพุทธเจ้าสอนอะไรอริยสัจสี่คืออะไรทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคืออะไรไปเรียนรู้มาก่อนเรียนรู้ให้ละเอียดเราอริยสัจเป็นเรื่องแรกอริยสัจสี่เป็นเรื่องแรกที่ต้องรู้รู้เสร็จแล้วทำอะไรต่อไปปฏิบัติตามคือเราต้องไปรู้เห็นตามว่ามันทางลงมือทำอย่างนี้เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำอาหารใส่เกลือเท่านี้ตามตำราเฮ้ยทำไมมันไม่อร่อยวะแต่เราใส่เองเฮ้ยทำไมอร่อยกว่าวะนี่เรียกว่าลองผิดลองถูกคือนำหลักวิชาการคำสอนที่เรียนแล้วศึกษาแล้วมาปฏิบัติตามปฏิบัติตามมันจะไม่เหมือนเป๊ะๆกับในตำราแต่มันจะมีความสอดรับไม่ขัดแย้งเราก็เริ่มเฮ้ยเรานั่งสมาธิเรามีความอึดอัดแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดว่ามันจะมีอาการอึดอัดนะแต่เราอึดอัดเองอ่ะเราต้องสังเกตและแก้ไขอาการอึดอัดนี้ด้วยตัวเองทีนี้เราเริ่มรู้แล้วเมื่อเรารู้เราเจอคนแรกเราปฏิบัติแล้วจนสำเร็จผลเรียกว่า ปฏิเวทคือผลจากการปฏิบัตินั้น เมื่อเราได้ผลแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วทีนี้เวลาสอน เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเดี๋ยวจะเจออาการนี้นะเดี๋ยวจะมีอาการนี้นะเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะดังนั้นเราเป็นคนศึกษาปฏิบัติลงมือกระทำด้วยตัวเราเองเวลาเราบอกสอนคนอื่นเราก็จะเอาประสบการณ์ที่เรามีบวกกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อให้สอดรับไม่ขัดแย้งเราจึงสามารถอธิบายคนอื่นได้อย่างแตกฉานและเข้าใจเพราะฉะนั้นก่อนอื่นมันต้องเริ่มต้นที่เราแก้ แก้ไขที่ตัวเราเองก่อนทำให้ตัวเองก่อนทำเสร็จแล้วเราถึงจะสามารถบอกสอนคนอื่นต่อไปได้
อืมอาจารย์สิ่งที่อาจารย์พูดมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะอาเดียนถามหน่อยสิคะอ่าสอนแบบที่อาจารย์พูดเราเข้าใจอาจารย์ชัดเจนมากอาจารย์สอนคนอื่นแต่คนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจแบบเราเขาก็ว่าเราอ่ะเราสอนผิดเราสอนเพี้ยนอาจารย์จะว่ายังไงอ่ะ
มันเป็นเรื่องของเขาไงไม่เกี่ยวอะไรกับเราคำถามคือสอนเพี้ยนเรื่องอะไรเอามาสิเอาตำรามาเราศึกษาตำรับตำราเดียวกันคือพุทธวจนะหรือพระสูตรหรือหลักคำสอนพระเจ้าคือพระไตรปิฎกคำถามคือ
อืม
เราพูดผิดเรื่องไหนเอาเรื่องที่พูดผิดมายกตัวอย่างมาว่าเราผิดยังไงแล้วแก้ให้ถูกด้วยว่าที่ถูกคืออะไรหลักการสอนเนี่ยอย่างสมมติเราทำข้อสอบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ออกข้อสอบมาหนึ่งข้อ แล้วมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องลูกศิษย์แย้งอาจารย์มันไม่มีข้อสอบถูกนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาตรวจสอบเออโอเคไม่มีข้อสอบถูกจริงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ยกข้อนั้นฟรีไปแต่ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจว่าข้อนี้มีคำตอบที่ถูก ถ้านักศึกษาบอกว่ามีข้อสอบที่ผิดหรือว่าไม่มีคำตอบยกตัวอย่างมาว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรเวลาอาจารย์ฟังอาจารย์ยิ่งศักดิ์ฟังเออคำตอบที่ถูกต้องคือสิ่งที่นักศึกษาพูดมาถูกเลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็โอเคเปลี่ยนคำตอบใหม่ว่าเป็นคำตอบของนักศึกษาเพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรวิธีการคือตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยผิดหรือถูกดังนั้นคนจะรู้ว่าอะไรผิดคนจะรู้ว่าอะไรถูกทำยังไงต้องมีความรู้เรื่องนั้น คำถามคือคนที่จะมากล่าวหาอาจารย์ได้ว่าอาจารย์ผิดคุณต้องมีความรู้เรื่องนั้นก่อนว่าคุณเนี่ยมีความรู้เรื่องนั้นจริงไหมอ่านหนังสือตำรับตำราจบแล้วหมดแล้วหรือยังรู้คำสอนรอบครอบหมดพระพุทธเจ้าหมดแล้วหรือยังถ้าไม่รู้จริงตำหนิชาวบ้านไม่ได้กระโถนตีปากนะอ่าเพราะนั้นต้องเลือกเอานะว่าจะเอายังไง
อ่าแต่บางคนเขาบอกว่า บางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้มาหรอกก็ปู่ย่าตายายสอนมาแบบเนี้ยมันก็ถูกต้องมาหมดเลยถ้าผิดเนี่ยก็แสดงว่าปู่ย่าตายายสอนมาผิดสิอาจารย์เบียร์ละผิด
อ่าเราจะยึดจากปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาไม่ได้นะเพราะอะไรปู่ย่าตายายเราไม่ได้เป็นสัพพัญญูเหมือนพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุใครจะเหนือกว่าพระองค์พระองค์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายใครจะมีครูที่เหนือกว่าพระพุทธเจ้าคำถามคือปู่ย่าตายายทำตามประเพณีกันมาเราต้องเอาปู่ย่าตายายไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยด้วยว่าสิ่งที่เขาสอนต่อๆกันมามันถูกต้องตามหลักคำสอนพระองค์ไหมถ้าถูกต้องตามหลักคำสอนเรารับไว้เลยอุ้ยประเพณีปู่ย่าตายายอันนี้ดีมากเลยสอดรับไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนแต่ถ้าขัดแย้งเป็นเป็นกันโดยประการอื่นเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนแถมทำให้คนหลงผิดอันนี้ละทิ้งเสียอย่าไปจดจำเพราะอะไรเราต้องยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาถ้าเป็นเรื่องที่ดีรักษาไว้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในความเห็นผิดเราละเว้นตัวนี้ไว้ก่อนแต่เราไม่ไปดูถูกเหยียดหยามละเว้นไว้ก่อนหาเหตุหาผลว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกับชีวิตเราอย่างไรเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเอาไปตรวจสอบในวินัยของพระพุทธเจ้าหลักธรรมในคำสอนพระพุทธเจ้าแค่นั้นเลย
อืม ค่ะ อาจารย์มีอีกอย่างหนึ่งรบกวนเวลาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้นั่งจิบน้ำเลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นครูนะเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่อ่ะเขาไม่เข้าใจได้พยายามอธิบายแล้วนะว่าพิธีไหว้ครู เด็กเขาบอกว่าฮะ
เออ
ต้องลงไปกราบเหรอ แล้วก็ดอกเข็มดอกมะเขือย่าแพรกนี่จะเพ้อเจ้อกันอีกนานไหม
อืม
ยังมีความรู้สึกว่าคำว่าไหว้ครูเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เข้าใจผิดเพี้ยนไปจากรุ่นเราก็เลยอยากถามอาจารย์ว่าการไหว้ครูยังจำเป็นไหมสำหรับคำว่าระบบการศึกษาไทย
อืม อืม คือเราไม่ไม่ไม่ขอไปพูดเรื่องระบบการศึกษาไทยว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นในระบบเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่เอายึดตามหลักสัจจะความจริงการพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนฐานะหน้าที่ต่อกันหรือการลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะต่อผู้ที่อยู่สูงกว่าหรือฐานะของคนเป็นแม่พ่อ
อ๋อ
ฐานะของครูอาจารย์ฐานะของความเป็นสามีภรรยามันมีฐานะของกันอยู่เพราะฉะนั้นอย่างฐานะของพระภิกษุเนี่ยคู่ควรต่อการทำอัญชลีคือการยกมือไหว้การกราบการให้ของเครื่องบูชาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องปฏิบัติตัวให้ดีเพื่อคู่ควรต่อสิ่งเหล่านั้นฐานะในครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเจอครูบาอาจารย์ให้ทำยังไงลุกเข้าไปต้อนรับฐานะเลยเจอครูบาอาจารย์ปุ๊บรีบวิ่งเข้าไปต้อนรับปฏิบัติพัดวีท่านถามไถ่ท่านว่าท่านต้องการอะไรเหลือขาดตรงไหนให้ถามท่านฟังคำสอนของท่านแล้วปฏิบัติตามคำสอนของท่านนี่ในฐานะของลูกศิษย์กับอาจารย์เพราะฉะนั้นในฐานะลูกศิษย์เราสามารถลุกรับกราบไหว้ได้ไหมได้แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเดี๋ยวนี้มันติดเรื่องของ พิธีกรรมกันมากไปหน่อยจะต้องมานั่งบิ้วกันจะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนมานั่งจัดประดิษฐ์ประดอยจะต้องมีพานธรรมาจะต้องมานั่งกล่าวคำแบบอันเนี้ยมันเลยเป็นเหตุให้เด็กมันก็ตั้งข้อสงสัยว่าอ่ะแล้วกูจะทำทำไมวะแล้วไม่มันไม่มีการอธิบายอย่างพิธีไหว้ครูมันจัดแต่พิธีอะแต่ไม่มีมานั่งอธิบายว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ไม่ให้เหตุผลกับเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่มันก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไปเพื่ออะไรดังนั้นการกราบการไหว้ในฐานะครูอาจารย์เราต้องอธิบายเขาว่าอะไรเฮ้ยที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นการเอาดอกไม้บูชามาไหว้ครูอาจารย์เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงบุญคุณที่ครูอาจารย์เนี่ยให้สรรพวิชาให้ความรู้ความสามารถแก่เราเราจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของเราได้มากขึ้น การไหว้การบูชาครูทำยังไงทำให้เรามีความเคารพนบนอบต่อผู้ที่มีบุญคุณต่อเราในเรื่องของสรรพวิทยาวิทยาการในเรื่องนั้นแล้วนำสรรพวิทยาการความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาปฏิบัติใช้ในชีวิตเพื่อหาเงินหาทองต่อไปในอนาคตหรือเพื่อให้เราเนี่ยเป็นคนดีสามารถนำความดีคุณธรรมจริยธรรมที่ครูอาจารย์สอนเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นหรือทั้งทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายคือมันต้องมีการอธิบายแต่ปัจจุบันเนี่ยมันขาดเรื่องการอธิบายคือทำไปเลยไม่ใช่แค่เรื่องวงการศึกษานะมันมีในวงการของพิธีกรรมมีวงการเรื่องศาสนาเนี่ยมันมีหมดคืออะไรคือมันไม่มีการอธิบายอะไรทำไมต้องอาบน้ำมนต์ทำไมต้องสวดมนต์ทำไมต้องนั่งสมาธิทำไมต้องไปเวียนเทียนที่เวลาวันวันสำคัญสำคัญของพุทธศาสนาทำไมวันสำคัญทางพุทธศาสนาต้องไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มันมีแต่คำว่าทำไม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 เพราะอะไรเพราะไม่มีใครอธิบายขยายความให้เขาเข้าใจ ดังนั้นหน้าที่คนพุทธเราหรือช่วยพวกเราช่วยกันช่วยกันคืออะไรช่วยกันบอกหลักสัจจะความจริงอย่างที่อาจารย์บอกทุกวันเนี้ยพยายามให้เหตุให้ผลว่าอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ควรและให้ที่อธิบายว่าทำไปเพื่ออะไรอย่างคนถามอาจารย์สวดมนต์ไปเพื่ออะไรอาจารย์อาจารย์ก็จะเริ่มอธิบายแล้วหลักเหตุหลักผลการสวดมนต์คืออะไรวิธีการที่สวดมนต์ที่ถูกต้องต้องสวดยังไงเนี่ยพอเวลาเขาเข้าใจอ๋อ
อืม
อย่างเงี้ยแต่ปัญหาคือไม่มีใครอธิบาย
อืมแสดงว่าเราผิดพลาดตรงที่การสื่อสารแล้วเราก็ไม่มีรายละเอียดที่เป็นรูปแบบชัดเจน
ถูกต้องถูกต้อง
มันถึงได้ตกหล่นแล้วมีช่องว่างห่างกันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถูกต้องถูกต้อง
ทีนี้เด็กรุ่นใหม่อ่ะมันจะเอาอะไรมายึดล่ะถ้ามันไม่มีการอธิบายอะไรไม่ถูกใจมันก็ทิ้งอะไรที่ไม่เข้าใจมันก็ไม่ทำแล้ววันข้างหน้าลูกหลานเราจะอยู่ยังไงคะไม่มีอะไรในกระโหลกเลยค่ะ
นั่นแหละมันก็ต้องกลับไปที่ผู้ใหญ่ไงในเมื่อผู้ใหญ่มีหน้าที่ในการสอนเด็กในเมื่อระบบของขององค์กรหรือของสังคมระดับใหญ่สุดเนี่ยอย่างกระทรวงศึกษาธิการอย่างเงี้ยต้องอบรมบ่มนิสัยให้กับครูอ่ะที่จะเข้าไปสอนเด็กอ่ะไม่ใช่เพียงการสอบให้ผ่านไม่ใช่เพียงการนำหลักสูตรมาเพื่อเลื่อนตำแหน่งไม่ใช่นำหลักสูตรต่างๆมาเพื่อหากินซึ่งไอ้เรื่องนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเราทำได้แต่อย่าลืมคำว่าความเป็นครูคือการมีคุณธรรมจริยธรรมฐานะของความเป็นครูคือต้องสอนสัพพวิทยาการที่ตัวเองรู้จนสิ้นสงสัยจนหมดสัพพวิทยาการในการสอนพระเจ้าบอกเลยว่าหน้าที่ครูเนี่ยต้องให้ความรู้แก่ลูกศิษย์จนหมดความรู้ของตนไม่ใช่ยึกยึกยักยักไว้ลูกศิษย์จะเก่งกว่าไม่ได้โต้เถียงโต้แย้งครูอาจารย์ไม่ได้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องวิธีถูกต้องคือเราต้องสอนเขาทุกอย่างทุกเรื่องดังนั้นในฐานะของการเป็นครูเป็นอาจารย์ต้องสอนตั้งแต่ต้นจนจบในสิ่งที่ตัวเองรู้รู้อะไรบ้างสมมติเราเป็นครูคณิตศาสตร์หรืออาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นครูในการสอนทำอาหารเราไม่ได้รู้แค่เรื่องอาหารถูกปะแต่เรารู้เรื่องการใช้ชีวิตเรารู้เรื่องการทำธุรกิจเรารู้เรื่องการดำเนินกิจการต่างๆการบริหารจัดการคนการคุยกับคนดังนั้นหน้าที่ของครูอาจารย์ในฐานะของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถ้าเป็นครูปกติจะสอนแค่ทำอาหารแต่ครูที่มีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนคือต้องสอนจนสิ้นความรู้ของตนนั่นหมายความว่าต้องสอนทั้งหมดสอนการใช้ชีวิตการทำธุรกิจการอะไรต้องสอนให้หมดแล้วเขาจะระลึกนึกถึงคุณงามความดีของเราในฐานะของความเป็นครูเขาจะมีความเคารพนอบน้อมต่อเราในความเป็นครูเพราะอะไรเพราะเราทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์แบบเด็กที่ต่อจากเราไปก็จะเป็นเด็กที่ก๊อปปี้จากเราไปเลยว่าเฮ้ยเราสมบูรณ์แบบเขาก็สมบูรณ์แบบเขาก็เจริญได้แบบที่เราเจริญเขาจะมีคุณธรรมจริยธรรมอย่างที่เราต้องการให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยมันต้องกลับไปที่ใครกลับไปที่ครูอาจารย์ต้องมีความรู้มีสภาวิทยาการมีคุณธรรมจริยธรรมมีความรับผิดชอบของฐานะของความเป็นครูในการบอกสอนต่อลูกศิษย์ของตนให้มีคุณธรรมจริยธรรมตามคุณธรรมที่ตัวเองมีคำถามครูอาจารย์มีคุณธรรมเพียงพอไหมไม่มี เออ เออ ได้ยินไหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ได้ยินได้ยินอาจารย์หายไปไหนมาล่ะ
โอเค อ๋อมันหลุดไปเมื่อกี้นี้โทษที
ว่าทำไมของอาจารย์หลุดง่ายอ่ะ แวบแวบหายอาจารย์เล่าสิเนี่ยอันนี้ถามอาจารย์ต่อนิดอาจารย์ได้ยินหนูไหม
หลุดง่ายคือ อะไรอ่ะ ได้ยินได้ยินจ้ะ
อ่าหนูถามหน่อยสิตอนนี้นะเรียนหนังสือเก่งก็ไปวิศวะเรียนหนังสือเก่งก็ไปสถาปนิกไปเป็นหมอเรียนหนังสือใกล้จะสอบตกคะแนนไม่ค่อยจะดีไม่รู้จะไปเรียนอะไรกูก็มาเรียนเป็นครูเสร็จแล้วฉันถามหน่อยสิคุณภาพของครูจะมีคุณธรรมจริยธรรม อี คิว ไอ คิว สูงได้ยังไงล่ะคะ
ก็นั่นแหละปัญหาคือมันเรียนกันตามระบบโดยที่สนใจแต่เรื่องของการอยากได้รายได้ ทุกวันนี้มันเป็นในเรื่องของรายได้ไปหมดแล้วเป็นเรื่องของการทำมาหากินเพราะเขาไม่ได้มีถูกปลูกฝังโดยโดยระบบอ่ะมันไปทำการแข่งขันกัน จนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอาชีพเนี่ยมันหายากเลยต้องมาสอบแข่งขันเพื่อให้ได้อาชีพนี้เพื่อความมั่นคงเพื่อความเจริญมั่นคงเพื่อความเจริญงอกงามในชีวิตปัญหาคือระบบเนี่ยมันมันครอบมันครอบคนแต่ทีนี้เมื่อระบบครอบคนเนี่ยระบบเนี่ยก็สามารถเอาคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยไปใส่ได้ไงอย่างเช่นการเอาธรรมะเข้าไปสอนครูการเอาคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปบอกสอนครูให้ครูเนี่ยรู้จักคุณธรรมจริยธรรมแต่ปัญหาคือการอบรมก็อบรมให้
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะหมดเขาเรียกอะไรนะงบประมาณหรือสถิติการทำเพื่อผ่านไปอย่างนั้นเองเอาใครก็ไม่รู้มานั่งอบรมมานั่งหัวเราะตลกโปกฮากันแต่ไม่อบรมการเรียนการสอนตามหลักคุณธรรมจริยธรรมไม่เอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าไปอบรมอ่ะเราอาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องหลักคำสอนก็ได้เราพูดถึงคุณงามความดีคุณธรรมจริยธรรมในการบอกต่อให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เป็นไปตามในสิ่งที่ครูเนี่ยต้องการอบรมกับนักเรียนจริงๆดังนั้นถ้ามัวแต่ไประบบเนี่ยมันเป็นมัวแต่ไปสนใจในการให้ผลตอบแทนอย่างเดียวแต่ไม่อบรมคุณธรรมจริยธรรมว่าในสิ่งที่เขาได้ผลตอบแทนมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องตอบแทนกลับไปหาลูกศิษย์ยังไงไม่อบรมว่าเฮ้ยการที่เขาได้เงินมาเนี่ยแต่เขาต้องมีใจในการที่จะน้อมไปหาด้วยลูกศิษย์ด้วยความเมตตาเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูอาจารย์เนี่ยขาดความเมตตาสงสารต่อลูกศิษย์แต่สอนไปเพราะเป็นหน้าที่สอนไปเพราะเพื่อว่าประเมินผลงานแต่ละปีผ่านไปสอนไปเพราะว่าเออให้มันจบๆไปอันเนี้ยมันเริ่มขาดคุณธรรมจริยธรรมเพราะอะไรไม่มีการอบรมไม่มีการบ่มนิสัยไม่มีการสั่งสอนเนี่ยปัญหาตอนเนี้ยมันเลยเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาในสังคมมันก็เลยเป็นอะไรลูกหลานรุ่นต่อๆกันขึ้นมาก็เลยยิ่งเป็นประเด็นว่าเขาก็ยิ่งขวนขวางในการหาเงินหาทองยิ่งขวนขวางในการทำหน้าที่ในการเฉพาะดูแลตัวเองแต่ไม่สนใจคนอื่นเลยไม่มีความเมตตาสงสารต่อคนอื่นเลยและเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะคนไม่ให้ค่าไม่ความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรมแต่ไปให้ค่าความสำคัญของการประเมินแบบเรียนหรือการประเมินผลงานมากกว่าคุณธรรมจริยธรรมที่จะได้แก่ตนเองและจะได้ขยายต่อถึงลูกศิษย์ตัวเองด้วย
อาจารย์เบียร์ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อคำว่าการศึกษาในอนาคตไหมคะ
มันก็เป็นประโยชน์ถ้ามันมีคนเอาคลิปไปตัดแล้วเป็นไวรัลแต่ไวรัลโดยมากต้องด่าถ้าไม่ด่าก็ไม่เป็นไวรัลแต่อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะเป็นไวรัลก็ได้นะไม่แน่มันแล้วแต่ไอ้พวกลูกศิษย์พวกนี้เขาจะเอาไปตัดยังไง
เหรอ ประเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำ เราอาจจะต้องทำหน้าที่ด่าอะไรบางอย่างให้มันดูแรงๆถ้าไม่ทำก็เอากระโถนเฟี้ยงใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออให้มันกระเทือนนะ เออพวกเป็นครูก็ฟังไว้นะถ้าไม่ฟังก็เดี๋ยวกระโถนตีกระบาลนะเออต้องตื่นตัวกันหน่อยนะเออดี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 เป็นประโยชน์
ค่ะ ใช่ <laughs> วันนี้ได้คุยกับอาจารย์เบียร์ขอบพระคุณมากนะอาจารย์เบียร์
ยินดียินดีขอบคุณมากเช่นกันจ้ะ
อาหารเย็นอาจารย์เบียร์ทานไหมเพราะอาจารย์ทานแค่มื้อเดียวเหรอ
ใช่มื้อเช้ามื้อเดียวจ้ะ
ทำไมอาจารย์กินน้อยจังล่ะอาจารย์ อาจารย์ขี้เหนียวเหรอ
ไม่ได้ขี้เหนียวก็เหมือนรักษาศีลเนาะรักษาพระวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยรักษาศีลก็กินวันอาหารวันละหนึ่งหน
พระพุทธ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เราอดไม่ใช่เหรอ
ในฐานะของคนที่รักษาศีลยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปกว่าศีลห้าพระพุทธเจ้าบัญญัติให้ฉันอาหารวันละหนึ่งหนใช่เพื่อเป็นการขูดเกลากิเลสแต่คนทั่วไปรักษาแค่ศีลห้าไม่จำเป็นจะกินเยอะแค่ไหนก็ได้แต่คนที่จะปฏิบัติขูดเกลากิเลสให้หนักกว่าเดิมต้องสำรวมระวังที่ตัวเองก็จะเหลือแค่มื้อเดียวเพื่อดูกิเลสตัวเองให้ทัน
เหรอ เหรอ และการกินมื้อเดียวจะทำให้หุ่นดีใช่ไหมคะลีนและมีซิกแพคใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้องอยากลีนอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากลีนกินมื้อเดียว
ตายแล้วของหนู ของหนูมีหนึ่งแพ็คค่ะใหญ่เท่าลูกบอลลูนเลยอะค่ะ
<laughs> ระวังสุขภาพร่างกายนั่นน่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์เบียร์นะ
กินมาก จ้าสาธุจ้าอนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลยที่มาคุยอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะด้วยความเคารพนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าสา